หรูหราหมาเห่ามากพ่ออะไรจะตื่นเต้นขนาดนั้นนะเอาไหมไปรวมตัวกันแล้วก็ไปฟ้องพวกที่มันลักลอบหนีเข้าประเทศอะรู้ว่าใคร เซ็นเซอร์เองด้วยนะ กลับมาพบกับ Oilly Channel อีกแล้วเช่นเคยจ้า ไปตายอดตายอยากมาจากไหนเนี่ย ทุกคนวันนี้นะคะมาในหน้าสดกันแบบนี้นะคะซึ่งวันนี้เราจะมาลอง cushion ตัวนี้จ้าตัวนี้จะเป็น cushion ของ yehwadam นะคะก็คือเป็น cushion ของญาญ่าไอ้ cushion ญาญ่าหรือว่าเรียกในชื่อที่ว่าเป็นคุชชั่นญาญ่านั่นเองเพราะว่าญาญ่าเป็นพรีเซนเตอร์นะคะทุกคน เขาก็เลยเรียกกันว่าคุชชั่นญาญ่านั่นเองนะคะตัวนี้จะมี SPF 50 PA 3 บวกด้วยกันสีที่ออยซื้อมาจะเป็นสี23นะคะ Natural Base นะคือตอนไปลองอ่ะรู้สึกว่าPA อ่ะเขาเรียกว่า PA ป่ะเขาเอาเบอร์25มาให้ออยรู้สึกว่ามันเข้มไปอ่ะเปิดกล่องมานะคะก็จะมีแผ่นสกรีน อ่ะใครอ่านก็อ่านนะภาษาจีนล้วนๆอ่านไม่ออกจ้ะผ่านก็มีพับ1ชิ้นนะคะโอ้โห แพ็กเกจหรูหรามาเห่ามากแพ็กเกจคือหรูหรามากแม่ คือความอารมณ์เหมือนแบบหญิงสาวที่เดินอยู่ในพระราชวังกวางโจวไม่ใช่ <laughs> ที่กวางโจวไม่ใช่พระราชวังมันเป็นเมืองเนาะ มีกระจกให้คือไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้นะตอนแรกเห็นในรีวิวนึกว่าแต่อันเล็กๆเปิดมาก็คือจะมีประมาณนี้นะคะอุ้ยซีลมาอย่างดีเลยอะไม่กล้าใช้เลยแกไม่ได้ว่ามันเวอร์นะคือมันหรูหราอลังการจริงๆนี่นะคะจะเป็นเนื้อ cushion เนาะแล้วก็ แกะพับมันคือถ้าเกิดใครเคยใช้ cushion ก็คือจะรู้จักแหละว่าพับมันจะเป็นแบบ พับทั่วๆไปอะทุกคนที่เขาจะมีเนื้อแบบเรียบๆแบบเนี้ย เพื่อที่เขาจะเอาไว้เกาะ cushion ได้ดีนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองที่หน้าเลยโหกระจกคือแบบไม่ต้องกลัวแบบว่าจะส่องหน้าไม่พออ่ะคือกระจกใหญ่มากดูโอ้ อะไรจะตื่นเต้นขนาดนั้นนะอุ้ยทุกคนคือว่าเคยใช้ cushion มันจะเป็นอารมณ์เหมือนฟองเยอะๆแล้วเวลาจะจิ้มเนื้อก็คือต้องกดแน่นๆอ่ะพอเมื่อกี้ลองกดแน่นๆปุ๊บปรากฏว่า เนื้อเขาตึบ คือเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้ cushion เท่าไหร่จะอยู่ในหมวดของ BBCC รองพื้นซะมากกว่านะคะ อุ้ยทุกคน ดูอันนี้สีผิวนะกลิ่นเขาจะเป็นเหมือนแบบกลิ่นโสมนิดๆอะกลิ่นโสมอ่อนๆนะทุกคน ใดๆก็คือเปลือกตาก็ต้องทานะ เราจะใช้วิธีการกดนะคะทุกคน มีใครไม่รู้วิธีการใช้ cushion บ้าง เดี๋ยวเราจะทาฝั่งเดียวให้ดูก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาพูด เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ดูนะคะ ใครไม่รู้จักแสดงว่าไม่เคยเล่น TikTok อะเด้ ทุกคนคือออยอะไม่ค่อยใช้ cushion เพราะว่าเราไม่รู้อะว่าเนี่ยทาประมาณนี้คือมันทั่วหน้าแล้วนะ มันพอแล้วนะออยก็จะต้องจุ่มแล้วก็ทาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย สรุปก็คือหมดไวจ้ะ สรุป cushion ตลับละ600ดิฉันใช้ได้ไม่ถึงเดือนหมด อันนี้ทาแล้วให้ดู คือเนื้อสัมผัสนะคะ เรารู้สึกว่าเขาจะมีความฉ่ำเงา glow มีความฉ่ำมากๆ คือทาแล้วไม่รู้สึกแห้ง แล้วก็ระหว่างวันเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึง แต่ว่าความรู้สึกคือนะตอนนั้นเขารู้สึกว่ามันฉ่ำผิวดีอะทุกคน อารมณ์เหมือนแบบสาวเกาอะสาวเกาแบบชอบผิวฉ่ำๆวาวๆโกโก้คือต้องตัวนี้ แล้วถ้าใครเป็นคนผิวสีประมาณนี้ เป็นคนผิวขาวเหลืองนะคะ ก็สามารถใช้เบอร์ 23 ได้ อย่าไปใช้เบอร์ 25 ตาม PA แนะนำนะ ไม่งั้นหน้ามันจะดำมากเลยนะ เราว่ามันไม่ได้เว้ย มันต้อง 23 อ่ะ เนี่ย คือทะเลาะกับนกพิราบทุกวัน คือมันมาเกาะหลังห้อง แล้วมันก็มาขี้มาอะไรอย่างเงี้ย คืองงมาก มันมาเกาะได้ยังไง คือหลังห้องมันมีต้นไม้ไง เขาคงรู้สึกว่าตรงนี้แหละ คือบ้านของกูอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ฉ่ำอ่ะ ชอบ อาจจะทาให้ทั่วหน้าเลยละกันเนาะ กลิ่นโสมอ่อนๆนะ ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบกลิ่นโสมอะเราว่าไม่น่าได้ แต่ว่าไม่ได้แรงนะทุกคน ไม่ได้แรงเท่าครีมเขาอะ กลิ่นครีมเขาอะจะมีโสมค่อนข้างจะแรง คนดู อุ้ยเลิศ คือเลิศสมคำร่ำลือนะเนี่ย คืออารมณ์เหมือนทารองพื้นที่แบบมีความฉ่ำๆอะ ออก็จะแค่นี้แหละออก็จะกด กด กดให้เขาแบบ สำหรับสีเนี้ยออรู้สึกว่ามันเข้ากับผิวหน้าพอดีแหละ ผิว23อ่ะ เห็นไหม หน้ากับคอมันไม่ได้ดูลอย เห็นไหม หน้ากับคอมันก็เป็นสีเดียวกันอยู่ มันก็ยังโอเคนะ แล้วก็ความแพคเกจจิ้งอ่ะ เราว่าแพคเกจจิ้งเขาโอเคนะ แบบเป็นพลาสติกแหละ แต่ว่าดูมีความแบบหรูหราไฮโซอ่ะแม่ ดูดิแม่ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองแต่งหน้าแบบไม่ทาแป้งเนาะ เดี๋ยวจะลองไม่ทาแป้ง เราก็ดูว่าลุควันนี้จะรอดไหมนะ <laughs> รอดจ้ะ ผ่านมาก ผ่านไปเลยอ่ะ เราจะทา City Color เอามาทำ contour นะฮะ เสื้อเปื้อนลิปสติกเต็มเลย คือออยอยากไปลองลิปมา พอไปลองลิปปุ๊บเนี่ย เราก็เปิดฝาไง พอเราเปิดฝา เนื้อน้องลิปก็ไหลลงมาราดเสื้อจ้ะ ดีนะจ๊ะ ไม่ได้ไปไหนต่อ เอาดีอะคนเกาหลีอะเขาชอบแต่งหน้าแบบฉ่ำๆเงาๆเนาะถามจริงว่าเขาอยู่ได้ไงวะ คืออารมณ์เหมือนเขาไม่ได้ทาแป้งอะทุกคนเนี่ยมันก็จะเป็นฉ่ำๆอย่างเงี้ย เข้าดีๆอะเรารู้สึกเหนียวหน้านะเนี่ยแล้วเมื่อไรโควิดจะหมดเนี่ยฮะเนี่ยก็ลังเลเหมือนกันว่าจะเอายังไงกับทริปเชียงใหม่ดีเราไม่ได้กลัวจนตื่นตระหนกนะทุกคนแต่ว่าพ่อออยอะคือออยกลับไปออยต้องปรับกลับไปโคราชเลยอะเราก็ต้องกลับไปอยู่ที่บ้านเราก็เลยแบบห่วงพ่อไม่ได้ห่วงตัวเองนะแต่ห่วงจะเอาไปติดคนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ for you two นะคะ 448 ลูกดีเด่นบะล่ะ แล้วค่าที่พักฉันอะใครช่วยรับผิดชอบได้บ้างฮะ เอาไหมไปรวมตัวกันแล้วก็ไปฟ้องพวกที่มันลักลอบหนีเข้าประเทศอะรู้ว่าใคร เซ็นเซอร์เองด้วยนะแล้วเราก็จะ มาปัดคิ้วนะคะ คิ้วยังตั้งอยู่เลยเราจะทาตาดีกว่านะจ๊ะ C4 นะจ๊ะ ลืมบอกราคานะคะอันนี้699 บาทนะคะ cushion แบบไม่มี refill นะเดี๋ยวจะไปหาซื้อ cushion ราคาไม่แพงมาบางที600อ่ะมันก็เป็นเงินที่เยอะสำหรับบางคนนะแต่สำหรับเราก็ว่ามันก็เยอะนะ shimmer อีกนิดแล้วกันเนาะ Tarte Sunset เนาะ เดี๋ยวใช้แป้งหัวเล็กๆเนาะแตะสีชันซันไลท์ เนี่ย ได้อยู่ดูใช้โรซี่ กรีดช่วงห่างตาจ้ะ shimmer นิดนึง ETA นิดนึง ขนตาไว้อะ lifting มาพร้อมคิ้วแต่รู้สึกว่ามันเริ่มจะตกแล้วก็ดาขนตา ก็ปัดมาสคาร่าเมเบลีน เดี๋ยวน่าจะต้องได้เอาแป้งอะซับๆอีกแน่ๆเลยเอาแป้งฝุ่นของพอนะคะจุ่มแป้ง เดี๋ยวอาจจะใช้ของบาวอิทนะคะมาสคาร่าคิ้ว คือคิ้วออยเป็นคนขนคิ้วยาวแล้วก็คิ้วดกพอเวลาทำ lifting แล้วแบบโอ้โหขนคิ้วยังขนาดเนี้ยขนอย่างอื่นจะขนาดไหนอะ คิดอะไร <laughs> คิดอะไรขนแขนขนขาไงทุกคนลิปของ Intuit นะคะอันนี้จะเป็น404ไปลองมารู้สึกว่าชอบ มันออกอิดๆนึงอิดๆนิดนึง นะ ทานิดเดียว จุ่มได้ทั่วปาก หรือว่าเราจะทำมาปัดข้างดีแก เราจะทำยังไงกับม้าเราดีแก <laughs> ตอนเป็นเด็กอะเนาะ สมัยก่อนอะเขาก็จะฮิตปัดข้างอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่สมัยนี้เขาก็ฮิตกันอยู่นะ โห ฉ่ำมาก ใดๆก็คือทาแป้งนิดเดียวเท่าที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ แค่แถบๆตามทีโซน เพื่อไม่ให้มันมีความ เงา เอ้ย ไม่ให้มันมีความมันแค่นั้น ประมาณนี้นะคะทุกคนก็ส่วนตัวนะคะ รู้สึกว่าชอบนะ ชอบ แล้วก็แพคเกจจิ้งนะคะ โอเคมากๆ กระปุกใหญ่สะใจ กระจกคือสะใจมากเนี่ย ลองไปหาซื้อใช้กันดูนะคะ ของ The Face Shop นะ ไปแล้วนะคะทุกคนก็ประมาณนี้แหละเนาะ ชอบก็ลองไปหาซื้อใช้กันดูนะคะ สำหรับตัวออยนะ ให้10เต็ม10ไปเลย ดูดิ อุ้ยแม่เลิศ เลิศมากแม่ โอ้ยเลิศ ไปแล้ว เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ อยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มานะ บ๊ายบาย